สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาเก็บเรดเบอร์รี่ค่ะ ต้อมจะเอาไปไว้กินเองนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นค่ะ ต้อมมาเก็บผลไม้มาคนเดียวนะคะ อากาศอยู่ที่บวก7องศาเซลเซียสค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าค่อนข้างจะหนาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีฝนตกลงมาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นางไม้ฟินแลนด์ทนได้ค่ะสำหรับความหนาว ทำแล้วมีความสุขค่ะ <laughs> เดี๋ยวดาพาท่านผู้ชม อุ้ย สิ้นเหียท่านผู้ชมจ๊ะ โอ้ย ตรงสิ้นสิหลุดแล้วเนาะ บ่ได้เอาเข็มขัดมาจ้ะ เดี๋ยวต้อมจะเก็บให้ท่านผู้ชมได้รับชม โอ้ย มีรถมาท่านผู้ชมจ๋า เขาจะว่าต้อมบ้าบ่เนาะ ป๊าด ขับไปอย่างไวเลยนะคะ อยู่ใกล้ถนนค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นถนนส่วนตัวนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยไหมคะ อันนี้เป็นที่ตักค่ะ ลองตักอีกทีนึง ใครจะคิดยังไง จะมองแบบไหน จะว่าเราไม่เต็มเต็งก็ช่างเขาเนาะท่านผู้ชม I don't care ทำแล้วมีความสุขค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นผลไม้ที่ต้อมเก็บนะคะ เรดเบอร์รี่สวยๆแดงๆ ต้อมจะเอาไปทำแยมค่ะ ช่วงเวลาอากาศค่อนข้างจะติดลบอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม คนฟินแลนด์สมัยก่อนเขาจะชอบเก็บผลไม้ประมาณนี้ค่ะ คือให้ค่อนข้างจะติดลบ ผลไม้รสชาติจะดีมากค่ะ ต้อมก็เลยจะเก็บเอาไปทำแยม อร่อยนะคะท่านผู้ชม มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากค่ะ เห็ดก็มีนะคะท่านผู้ชม เก็บไปเก็บมาก็เจอเห็ดค่ะ เดี๋ยวต้อมถอน เป็นเห็ดขาเหลืองค่ะ เห็ดซุปปิโรวาเวโร แต่ว่าต้อมยังไม่เก็บวันนี้นะคะ เพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยว อ๋อสำหรับเห็ดนะคะ เวลาเราเก็บเราจะไม่เอาวางรวมกับผลไม้นะคะ เพราะว่าผลไม้เนี่ยเราจะทานแบบสดๆ แต่เห็ดนี้เราต้องเอาไปทำผ่านการต้มการผัดซะก่อนนะคะ คือผ่านความร้อนซะก่อน เราก็เลยจะไม่เก็บปนกัน ต้อมก็ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่ตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นหลุมหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยผ้าถุงก็จะหลุด เดี๋ยวขอวางก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เอาเข็มขัดมาค่ะ โอ้ยนุ่งเป็นอยู่แล้วเนาะ สาวไทยใส่ผ้าถุงเป็นอยู่แล้วล่ะค่ะ นะ หน้าบัวอาย จะมานุ่งผ้าถุงโชว์กันละ โอ้ยถอยไปตรงไหนถอยมาตรงนี้หน่อยนึงค่ะท่านผู้ชม ค่ะต้อมจะจบคลิปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวเก็บผลไม้ต่อก่อนนะคะ